สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอเหนือคลอง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ แปดถึงยี่สิบสอง มกราคม กศน.อำเภอเหนือคลอง ดำเนินงานจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กศน.ทั้ง แปด ตำบล และ สาม สรช เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้น งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเหนือคลอง ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ การตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำน้ำพริก หลักสูตรอาหารขนม หลักสูตรการแปรรูปอาหารจากปลา และหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบสาม มกราคม กศน.อำเภอเหนือคลอง มอบหมายให้งานการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินงานจัดโครงการแต่งเสริมเติมฝันวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรม การสาธิตอาชีพเพื่อน้อง ศิลปะปูนปั้น รู้รอบตอบคำถามรับของรางวัล และกิจกรรม แสดงความกล้าแสดงออก เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ณ ศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน.ตำบลเหนือคลอง และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วันที่ สิบสี่ มกราคม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหนือคลอง ร่วมกับครูกศน.ตำบลคลองขนาน จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนาน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โดยมีกิจกรรมไขเจ้าปัญหา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถมินิโมบาย โดยมีนายธีรพงษ์ดวงแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเหนือคลอง ร่วมพิธีเปิดโครงการและมอบของรางวัลให้แก่เด็กๆ วันที่ สิบแปด มกราคม ครูกศน.ตำบลโคกยาง ร่วมกับบรรณารักษ์ และนักศึกษาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนเกาะจันทร์ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ครูกศน.ตำบลโคกยาง ร่วมกับบรรณารักษ์ และนักศึกษาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมเสริมทักษะสร้างนิสัยรักการอ่าน ณ โรงเรียนวัดโคกยางและโรงเรียนบ้านควนเกาะจันทร์
กศน. อำเภอเหนือคลอง จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติและเกษตรทฤษฎีใหม่
วันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ในวันที่เก้ามกราคม
ครูกศน.
ณศูนย์เรียนรู้บ้านแหลมกรวด
ตำบลคลองขะเม่า ร่วมกับบรรณารักษ์
และวันที่ สิบเจ็ดมกราคม
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียน
ณวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งสาคร
โรงเรียนอนุบาล อบต.ตำบลคลองขะเม่า และเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถมินิโมบาย นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ โรงเรียนบ้านนาวง กศน.อำเภอเหนือคลอง จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติและเกษตรทฤษฎีใหม่ ในวันที่ เก้า มกราคม ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านแหลมกรวด และวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ณ วิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งสาคร โดยมีนายธีรพงษ์ดวงแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเหนือคลอง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลคลองขนาน อบรมแกนนำเยาวชน โครงการสานสายใยสามวัยในครอบครัว ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนาน เพื่อสร้างความอบอุ่นในครอบครัว โดยแกนนำนักศึกษา วันที่ สิบหก มกราคม ผู้บริหารและบุคลากร กศน.อำเภอเหนือคลอง เข้าร่วมโครงการวันครู ณ โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง โดยมีผู้ได้รับเกียรติบัตรครูดีศรีเหนือคลองจำนวน สาม คน ได้แก่ นางวรรณาชูช่วย นางสุภลักษณ์เอ่งชวน และนายไพโรจน์จงจิต และเข้าร่วมแข่งขันกีฬาวันครู วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ณ สนามหญ้าเทียมอันดามันสปอร์ตคลับ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคม นางไวดีช่อไม้ ครูกศน.ตำบลห้วยยูง เข้าร่วมอบรมพัฒนาบุคลากร พัฒนาตนเอง ด้านการออกข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง ณ สถาบันกศน.ภาคใต้จังหวัดสงขลา กศน.อำเภอเหนือคลอง รักการเรียนรู้ มีคุณธรรม ดำเนินชีวิตอยู่แบบพอเพียง